สวัสดีค่ะ วันนี้ Nuigrilchannel จะพามาทำเมนูบะหมี่แห้งใส่เครื่องแน่นๆจุกๆ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะนำเส้นบะหมี่มานวดเพื่อให้คลายตัวนะคะ ใช้มือขยุ้มขยำขยุ้มขยำแบบนี้เลย เพื่อไม่ให้เส้นจับตัวเป็นก้อนค่ะ แล้วก็นำเส้นไปลวกนะคะ โดยตั้งไฟพอน้ำเดือดก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อย นำเส้นบะหมี่ลงไปได้เลย ใส่น้ำส้มสายชูอีกเล็กน้อยนะคะ ลวกแค่สองนาทีแล้วนำมาน็อกน้ำเย็นค่ะ จากนั้นทำกระเทียมเจียวนะคะ เอากระเทียมนะคะ ลงไปเจียวกับน้ำมันนะคะ ใช้ไฟอ่อนเจียวเพื่อให้มีความกรอบหอมแล้วก็นำมาคลุกกับเส้นของเราค่ะ ทำเกี๊ยวนะคะ ก็เอากุ้งมาสับแล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยแล้วก็ซอสแม็กกี้ค่ะ แล้วก็ห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวนำไปลวกนะคะ มาลวกให้กุ้งแล้วก็ตัวแป้งเกี๊ยวนะคะ สุกดีค่ะ ทานบะหมี่คู่กับเกี๊ยวกุ้งที่ทำเอง ลูกชิ้นหมู เป็ดพะโล้ที่ทำเอง แล้วก็แกงจืดผักกวางตุ้งหมูสามชั้นสดร้อนๆอร่อยมาก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Nuigrilchannel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ